พวกเราชาวไทย
เบื้องหลังหนังดี MONO Original วันนี้เราก็กำลังอยู่กับหนังเรื่องอีสานตุ๊ดซี่ ซึ่งเบื้องหลังที่เราจะพาไปดูในวันนี้ครับ เรียกว่าเป็นซีนใหญ่ที่สำคัญที่สุดของเรื่อง แล้วที่บอกซีนใหญ่เนี่ยก็ดูเอา ว่ามันใหญ่ขนาดไหน แอบบอกหน่อยก็ได้ครับว่าซีนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องเลยทีเดียว เป็นการค้นพบอะไรบางอย่างครับที่จะนำพาไปสู่เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นกระเทยเฒ่าแก๊งนี้ เรียกว่าสนุกสนานตั้งแต่นักแสดงยันทีมงานเลยก็ว่าได้ ก็เอาเป็นว่าใครเนี่ยที่อยากจะรู้ว่าการมาคอนเสิร์ตวาทศิลป์เนี่ยจะได้เจอกับอะไร แล้วเรื่องราววุ่นๆหลังจากนี้จะเป็นยังไง ก็ไปติดตามได้ในอีสานตุ๊ดซี่